ลงมาถ่าพ่อใหญ่ละ มื้อนี้พ่อใหญ่บ่ได้กินนางเด้อค่ะ นางแล้วตั้งแต่พร้อมปุ๊บปั๊บ คือแฟนคลับเพิ่นแนะนำมาบอกว่าเฮ็ดให้มันแล้ว แต่งหน้าให้มันแล้วตั้งแต่ไปส่งปุ๊บปั๊บพร้อมปุ๊บปั๊บโลดซั่นเด้ แม่ปูก็แล้วแต่ตอนนั้นเลยล่ะค่ะ <laughs> ได้มีเวลากลับมานั่งกินกาแฟเฉิบเฉิบถ่าลาว แม่ใหญ่น้อยเขาจะโทรมาเมื่อกี้นี่ ออกมาแล้วเด้อนางซั่นเด้ แม่ปูก็เลยว่าเฮ้ย มื้อเช้านี่ลาวบ่ได้กินนางดอกซั่นเด้ ลาวก็เลยว่าเออบ่ได้กินกูคือกันกูก็แล้วก่อนมันซั่นเด้ <laughs> โอ้ย มื้อนี้แดดออก แดดออกอยู่ค่ะแต่ว่าลม มื้อนี้ทรงคือทาปากแดงไปจักหน่อยนึง เพิ่นมีเวลานะปากเพิ่นเลยแดงมื้อนี้ <laughs> ทุกเทื่อนั่นหัวฟูหน้านี่ ขาวเอิดเตอะบ่มีสีสันเลย แดดออกแต่หนาวเพราะลม มื้อนี้ ย้านครูพาออกย่างข้างนอกออกกำลังกายอยู่ออกไปเทื่อออกรับอากาศ เพราะมื้อนี้ก็ ตำไทยเฮ็ดยำเครื่องไป ค่อยไปคลุกเอายามกิน แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวไปยายน้อยเลาทอดไก่หอมหุยๆอยู่ซั้นเด้ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะยามถ้าเบิ่ง ยามกินกินแบบฟ้าวๆเด้อกินตำบักหุ่งกับไก่ทอดข้าวเหนียวร้อนๆถ้าเบิ่งเด้อ สิพากันออกมารูปแบบใด <laughs> มื้อเช้านี้ ปุ๊บปั๊บเลือดกำเดาออกอีก โพรงจมูกมันแห้ง แม่ปูก็ พ่นน้ำมัน ที่มันเป็นน้ำมันที่ จากหมอให้มา พ่นให้ไปเคลือบเยื่อจมูกบ่ให้มันแห้ง แล้วก็เอาไว้ให้ครูเขานำสั่งครูเขานำว่า ก่อนเอาลูกออกไปนอนข้างนอก ฉีดพ่นให้ปุ๊บปั๊บแหน่เด้อเพราะว่า คันออกไปนอนข้างนอกแล้วอากาศมันเย็นเย็นแล้วเฮ็ดให้โพรงจมูกแห้ง พอโพรงจมูกแห้งแล้วเลือดกำเดามันก็จะออกโพรงจมูกแตก แล้วก็ เดี๋ยวตอนพักเที่ยงตอนพักกินข้าวสิโทรมากำกับครูอีกเทื่อนึงโทรมาเตือนครูอีกเทื่อนึงเพราะว่า บางเทื่อครูเขาก็ลืมเนาะค่ะ เราต้องเตือน ลูกเราเราก็เตือนบ่แม่นลูกเขาเจ้าบางเทื่อเขาเจ้าก็ลืมแหน่บ่ได้ใส่ใจ ปานใดแหน่จั่งซี้นะอาจจะมีลืมแหน่จั่งซี้นะ เดี๋ยวแม่ปูสิโทรมาย้ำเขาเอง เป็นทรงคือย่างไปเบิ่งจักคราวก่อน มาหยัง ซุมมันเฮ็ดบ้าน มาตรวจเช็กอิหยัง แม่ปูก็อยู่เรือนหลังนี้มาก็ 8 ปีแล้วมั้งค่ะ ตั้งแต่ปี 08 ใช่ 08 09 10 11 12 13 14 15 7 ปีเข้า 8 ปี หน้าคือบูดแท้ล่ะพ่อใหญ่ บ่ทักบ่ทาย ซุมอั่นช่างมาเบิ่งตึกเบิ่งหยัง มื้อนี้ได้คิ้วเด้อค่ะ มีเวลาได้วาดคิ้วโก่งเห็นบ่ <laughs> ปกตินี่คิ้วนี่ 3 มื้อแล้วคิ้วตามมีตามเกิดมื้อนี้ทรงคือได้เป็นรูปแบบคิ้วเด้อ คือสิมาล่ะแม่นบ่เนี่ย มันกันน่ะ เออ แม่นอีหลี ตีไฟเลี้ยวแล้ว โอ้ย หนักเลยยาย เอื้อ โอ้ย โอ้ย เซ่เซ่ เฮ้ย ป้าป้า
อ่า กินข้าวปลาติมื้อนี้
เอ้ย
หอมไก่อยู่นี่ โอ้ย หิวข้าวอยู่ เอาบัตรออกเลยเด้ เอาบัตรออก เอาเงินสดถือเอา เสียวอ่านข่าวแล้ว โอ้ มีแต่ปัญหา บอกพ่อใหญ่อยู่ มึงระวังเด้อล่ะ ไปใส่เงินงักๆ ทุบหัวแล้วก็ตายห่าแล้ว บ่เห็นหยังเด้อ พ่อใหญ่นั่นอัลไซเมอร์เฮ้ย
เออ
ผัวกับเมียน่ะ เมียก็เฒ่า ผัวก็อัลไซเมอร์ เมียน่ะถูกตีจนสลบ ผัวน่ะบ่รู้จักหยัง ย่างวนไปวนมาว่าซั่น
โอ้ย เฮ็ดบาปเขาเจ้าเนาะ
เขาก็เลย คนเขามาเห็น เขาก็เลยโทรศัพท์บอกรถพยาบาลมารับเอาไปนำอู่ แต่ว่าจริงๆ แล้วน่ะ มันน่าเป็นตรงอัลสตาร์ มันจะต้องมีร้านใดที่มีกล้องเด้
อืม
หน้าโรงแรมมันต้องมีกล้องนี่หว่า
มันบ่แม่นหน้าโรงแรมมันตรงเสมียดกอตันแถวพวกไอ้น้องอยู่
โอ้ถ้าเสมียนสกอตแลนด์นี่มันบ่มีดอกคันในซอกของเวกเฮด
แต่ว่ามันก็จั่งว่าแหล้วคนบ้านนี้มันบ่ได้ว่าโผล่ออกมาเบิ่งเสียงหยังผิดปกติก็บ่ได้มีโผล่ก็ออกมาเบิ่งน่ะ
โอ้ยเห็นบ่คือตอนเอื้อยเล่าให้ฟังว่าเอื้อยมาเที่ยวน่ะ
อืม
ตอนเอื้อยกลับบ้านเห็นบ่สามคนรุมเอื้อยน่ะ คันบ่มีผู้ใหญ่นั่นมาซอยแม่นป่านนี้บ่ได้นั่งเว้าจั่งซี้ซ้ำนะจักสิเกิดอิหยังขึ้น อารามย้านเขาบ่ได้แนมเนาะว่าไผเป็นไผเนาะ หน้าตามันก็เห็นแค่ว่าเออมันบ่แม่นฝรั่งอะมันฝรั่งแต่มันบ่แม่นฝรั่งอะ
อัน เห็นว่าพวกซุมพวกลูกหยังเขาเอาเรื่องอย่างคักเลยเขาตามจี้อยากเขาตามอย่างคักเลย
แต่ว่าตรงเสม็ดเกาะตันถ้ามันข้างในมันก็บ่มีกล้องเดะแต่ว่าถ้าเป็นข้างนอกมันร้านค้าแต่ละร้านมันก็มีกล้องอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม
ถ้ามันเป็นถนนเส้นใหญ่ตรงหน้าร้านไอ้แอนมาเส้นนี้มันมีอยู่กล้อง
อันเว้าถึงข่าวอันเมื่อนั้นคืนวันอาทิตย์บ่ อัน ผู้เฒ่าสองเฒ่า70กว่า76 77อะ ถูกอันปล้นถูกทำร้ายตีผู้อันผู้หญิงนั่นถูกตีจนสลบผู้ชายนั่นเลาก็ตีเลาก็เจ็บแต่ว่าเลาหั้น ผู้เฒ่าเนาะเขาเจ้าก็เริ่มอัลไซเมอร์แล้วจั่งซี้น่ะก็บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นกับเจ้าของรู้แต่ว่าของเจ็บจั่งซี้น่ะจำไผบ่ได้จำเหตุการณ์จำหยังบ่ได้จักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้น่ะ สร้างเฮ็ดบาปนะจั่งซี้ล่ะ เจ้าว่าเป็นหยังอั่นแล้วส่วนมากที่เกิดขึ้นน่ะ มันสิบ่ค่อยมันสิ
คนสเวนแท้ๆเขาบ่มีดอก
คนเออแม่นอยู่ถึงจะเป็นวัยรุ่นสวีเดนแท้ๆนั่นเขาสิบ่พากันเฮ็ดถึงขนาดนี้เขาจะบ่เฮ็ด
อยู่ไสก็ อันนี้ก็
อย่างมากก็แค่แบบดื้อธรรมดาซื่อๆแต่ว่า
ไปเอา ย้านบ่ย้านก็คิดเบิ่งแล้วพ่อใหญ่ว่าบัตรมึงน่ะทุกอย่างรวมอยู่ในหั้นเลยว่าซั้นมื้อเช้ากูดึงบัตรออกเอาเงินสดมา200แล้วแต่แม่มันสิเกิดหยังขึ้นห้ามกินหยังเกิน200แต่ก่อนนี่พกบัตรอยู่เดี๋ยวนี้บ่เอาแล้วเสี่ยงแล้ว มันบ่รู้เดะเราบ่มีหยังเนาะมันอยากได้ไปได้ไปก็เอาไปเลยบัตร
แล้วสวีเดนนั่นรับคนอพยพเข้ามาน่ะค่ะรับบ่มีขีดจำกัดน่ะแหม
มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีแหละทั่วโลกแหละ
สุดยอดเลย อืม ทั่วโลกเข้ามาแฝงเข้ามานี่ข่าวออกมาแล้วนะคะว่ามีการข่มขู่นะคะมีการขู่วางระเบิดรัฐสภาที่สวีเดนแล้วนะคะ
ใช่แล้ว ที่สต็อกโฮล์ม
อ่าไปที่อั่นรัฐสภาสวีเดนแล้วนะคะตอนนี้สวีเดนเริ่มฮ้อนดากแล้วนะคะเป็นจั่งใดล่ะค่ะ
เอาเข้ามาหลายเพิ่นอยากได้หลายๆบ่อยากเว้า
เพื่อนพี่ใจดีมากอยากสร้างประเทศอยากเพิ่มจำนวนประชากรเป็นจั่งใด บอกแล้ว
เวลาเว้าเรื่องนี้มานี่คันแค้วคันแค้ว
มื้อนี้คันครูเว้าเรื่องนี้ขึ้นมาในห้องเรียนผู้ก็จะบ่คุยเลยผู้จะบ่เว้าเลยเดี๋ยวผู้สิอดบ่ได้
เอามาเพิ่มบ่คิดว่าประชากรสวีเดนน่ะสิสูญและสูญหายต่อไปในอนาคตน่ะประเทศสวีเดนคนสวีเดนจริงๆคนพื้นเมืองจริงๆจะบ่เหลือเลย
เพิ่มแล้วควบคุมบ่ได้แหม แดดดีดีค่ะ แดดดี อันเขาเจ้าเก็บเกี่ยวแล้วพวกทุ่งนาพวกหยังเขาเจ้าเก็บเกี่ยว
แดดก็อย่าว่าแดดจั่งซี้ล่ะย่างยากถนนเป็นน้ำแข็ง มื้อนี้หวังว่ายายสิบสิบ่พาออกเด้อ
เออปูก็เว้าอยู่ว่าแม่ใหญ่เลาสิพาออกบ่มื้อนี้ย้านเลาพาออกแหม
ใส่เกิบบูทมาพุ่นเด้อกูมื้อนี้ย้านกูได้ออก
ปูก็บูดนั่นแหล้วมื้อนี้บูดอันนั้นบุอุ่นอย่างดีแล้ว
ใส่บูทยาวมาเลยแล้ว เสี่ยงได้เสื้อสองตัวพุ่นเด้อกู มื้อใดกูบ่เตรียมตัวมาพากูออกดีดีห่ามัน
อุ๊ยหอมไก่น้อยแม่ใหญ่น้อย เอาไก่น้อยซั้นไก่ย่างเอาไก่อั่นไก่ทอด
ไก่ทอด ใส่เกิบบูท บรรยากาศจั่งซี้มันต้องกินอยู่ข้างนอกเนาะเอ้ยใส่เสื้อกันหนาวกินตำบักหุ่งคือสิสมรสซุ่ม
ปุ๊บปั๊บเลือดเดาปุ๊บปั๊บเลือดออกอีกมื้อเช้านี้เลือดกำเดาออกอีก
อ้าวไปโรงพยาบาล
โพรงจมูกมันแห้งบ่จ้ามันออกอั่น
โอ้ยมันบ่ทันได้หายดอกเลือดเลือด
มื้อวานมันก็ออกมื้อวานก็ออกตอนนิดหน่อยนิดหน่อยมื้อเช้านี่ออก
ปุ๊บปั๊บน่ะเออเรียนเย็นฮันฮอนเป็น
Näsblod ฮ้อนๆ Näsblod
มันมีเย็นนะฮันแต่สองดอก
อันปูเลยเอายาเอาสเปรย์ไว้ให้ปูนั่นแหมอันพ่นให้ลูกฉันยามเธอสิเอามันออกไปนอนข้างนอกนะเพราะว่าไปนอนนอกแล้วอากาศมันแห้งเห็นไหมอากาศมันเย็นแล้วมันแห้งแล้วโพรงจมูกมันก็จะแห้งแล้วทีนี้น่ะ
เออมันก็เลือดเล็กน้อยมันก็นั่นอยู่แล้ว ออกปั๊บมันก็สมควรเป็นอยู่ดอกน้ำมูกมันย่อยอยู่ตลอด
เตือน ปูนำแหน่เด้อเตือนปูนำแหน่ว่าเดี๋ยวตอนช่วงพักกินข้าวปูสิโทรไปเตือนครู ให้อย่าลืมฉีดสเปรย์ลูกฉันนะ แล้วมื้อวานนี่พาเด็กน้อยออกข้างนอกอีกเพราะปูเห็นจากชุดกันหนาวมันเปื้อนดิน
อ้าวใครบ่ได้ดอกเล็กน้อยมันนอน
แสดงว่าพาเด็กน้อยออกเล่นข้างนอกมื้อวานนี่อากาศหนาวขนาดใดเจ้าคิดเบิ่ง
หนาวบ่หนาวก็ลองเบิ่งมื้อคืนนอนเจ็บแผลนอนบ่หลับ
อันบ้านนี้อันนั้นเขาเจ้าเอาตามตารางตามเป๊ะหมดเดะฝนตกแดดออกหิมะลงนี่ก็ เอาเด็กน้อยออกหมด
เขาบ่ได้สนใจดอกก็ถือว่ามันต้องออกมาเอาอากาศ
อันแต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งล่ะเด็กน้อยได้อากาศสดชื่นอย่างเอานอนนี่เขาก็จะเอานอนข้างนอก เอานอนไว้รถเข็นข้างนอกเพราะว่าเด็กน้อยมันสิได้อากาศถ่ายเทได้สะดวกเด็กน้อยมันหลับดีอากาศมันเย็นๆอากาศเย็นๆแล้วก็ห่มผ้าห่มอุ่นๆจั่งซี้น่ะ ฮอดละ มื้อนี้พ่อใหญ่บ่ได้กินทั้งสองคน <laughs>
เสร็จก่อนหมู่บ่สน
แล้ว
กูนั่งเซยเว้ยกูรู้แล้วมึงต้องเร่งกูอีกมื้อนี้
ปูก็คือกันปูก็แล้ว
บ่ได้แดกกูดอกมื้อนี้กูรู้ทางแล้ว
อัน โอ๊ย
กูเสร็จแล้วกูนั่งเซยปิดคอมไปท่าเลย
คิดไปอยู่ว่านี่อั่นคันพ่อใหญ่เลาเป็นจั่งซี้ต่อไปปูสิไปหาอั่นสักคิ้วถาวรไว้อยู่ก็สิบ่ต้องมาต่าวฟ้าวเขียนคิ้วยามมื้อเช้า
ใส่เกิบท่าไว้พร้อม ใส่เกิบบูทไปรอเลยยืนท่าอยู่ประตูพร้อมมึงบ่ได้แดกกูดอก
<laughs> เป็นจั่งใด มื้อนี้พ่อใหญ่ เลาแพ้มื้อนี้พ่อใหญ่แพ้ <laughs> ฮอดแล้วเด้อค่ะ <laughs> จะไปก่อนแล้วบัดทีนี้